แล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับหินเจียรไร้สายของนิวโบลิป 99 โวลต์นะพี่ตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวครับพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะห้ามโอนเงินมาก่อนถ้าใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาพี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนะครับผมนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผม เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะ นี้เป็นสุดยอดของหินเจียรไร้สายนิวโบลิปพี่ 99 โวลต์พร้อมถ่าน2ก้อนนะพี่นะ 99 โวลต์ถ่าน2ก้อนพร้อมที่ชาร์จพี่ ใบเจียใบตัดไม้ครบชุดราคา 2,300 บาทนะพี่นะถ้าพี่ต้องการบาโซ่นิวโบลิปพี่เพิ่มอีก300เป็น 3,600 พี่ก็จะได้ บาโซ่ทันทีพี่ตัวนี้สุดยอดมากพี่ตัดไม้ตัดเหล็กสบายพี่เข้าป่าไม่ต้องอาศัยไฟพี่เสียบ ตรงนี้ถ่าน ตัวนี้พี่นะ ตัดไม้ได้ทั้งไร่พี่ดูตรงนี้ที่ใส่น้ำมันหล่อลื่นโซ่นะพี่นะตรงนี้ อ่ะฟังเสียงพี่นุ่มมากพี่ดู อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยพี่ กดตรงนี้นะพี่นะ ยิ่งกด ล็อกตรงนี้พี่ล็อกได้ครับผม ล็อกได้พี่ดู คลายล็อกตรงนี้พี่ เดี๋ยวเราจะมาสาธิต ให้ดูพี่ว่าจะตัดไม้คมจริงหรือเปล่าพี่ตรงนี้ตั้งโซ่ตรงนี้นะพี่นะต้องการให้ตึงขนาดไหนก็ปรับตรงนี้พี่ดู เนี่ยนี่ตั้งโซ่นะพี่นะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่ตัวนี้สุดยอดมากพี่ 2,600 พี่ได้ครบชุดเลยพี่ ถ้า 2,300 พี่ก็จะได้แค่ ใบเจียใบตัดไม้ตัดเหล็ก บาโซ่ไม่ได้ถ้า 2,600 ได้หมดเลยพี่ทั้งชุดเลยครับผมเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ให้ดูนะพี่นะตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากพี่ไม่ต้องอาศัยไฟพี่ เสียบถ่านแบตตัวนี้พี่2ก้อนแล้วให้สำรองตัด ไม้ได้ทั้งไร่ได้สบายๆเลยครับผม เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะพี่นะ ดูการถ่ายทำนะพี่นะผมจะตัดไม้กิ่งไม้หักๆนี้ตัดได้ไหมดูกันให้จะๆเลยครับผม ไม้นี่นะพี่ ผมกริดเหมือนมีดโกนจริงๆพี่ตัวนี้ ดูการใช้งานพี่พกมาเลยไม่ต้องเสียบไฟพี่ดูเลยครับ อันนี้ต้นมะขามนะพี่นะ โอ้โหพี่ดู สุดยอดมากพี่ต้นมะขามเปียกนะพี่นะมาดูต้นไม้แห้งๆพี่ดู สุดยอดมากพี่ดู ดูครับ ถือเข้าป่าก็ตัดไม้ได้สบายๆเลยพี่ตัวนี้สุดยอดจริงๆครับผม สุดยอดมากจริงๆพี่ มาดูท่อนใหญ่ๆนะพี่นะ จะขาดไหมดูกันให้จะๆเลยพี่ตัวนี้ถ่าย ไร้สายพี่ของแท้ดูครับ ความเร็วพี่ดู ดูพี่ขาด สุดยอดมากพี่ดู อันนี้คือของจริงนะพี่นะ ไร้ถ่านไร้สายนะพี่นะ 99 โวลต์นิวโบลิปของแท้ 100% พี่ สุดยอดมากครับผม ดูครับ สนใจแจ้งชื่อที่อยู่ครับพี่ โอเคครับ สวัสดีครับ